อยากมีบ้านที่ปล่อยเช่าง่ายในทำเลใกล้สนามบิน พร้อมบริการดูแลจัดการปล่อยเช่าบ้านให้ด้วย บ้านลานต้นใกล้สนามบินอู่ตะเภาศูนย์กลางการบินแห่งใหม่ฝั่งตะวันออกที่นี่หมู่บ้านงามเจริญ
ศูนย์ ที่
ยี่สิบสาม จังหวัดระยองเลไม่ธรรมดาเพราะใกล้ทั้งหาดพลาใกล้สนามบินอู่ตะเภาใกล้มอเตอร์เวย์
ทำ โรงเรียนนานาชาติและนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
รายล้อมด้วยแหล่งงานขนาดใหญ่แบบนี้ กลุ่มลูกค้าหาเช่าเพียบปล่อยเช่าง่ายหายห่วง ที่นี่เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถได้หนึ่งคัน ซื้ออยู่เองก็สบายซื้อปล่อยเช่าก็คุ้ม แถมมีทีมงานมืออาชีพบริหารการปล่อยเช่าให้ด้วย ซื้อปุ๊บปล่อยเช่าปั๊บรอรับค่าเช่าได้เลย เพราะทีมงานจะดูแลผู้เช่าแทนคุณคุณได้โฟกัสกับงานประจำหรือใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้แบบอิสระไม่กี่ปีสนามบินอู่ตะเภาเปิดบริการเต็มรูปแบบพร้อมเป็นศูนย์กลางการบินนานาชาติของฝั่งตะวันออกนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งคนทำงานที่สนามบินหลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่สังหาโซนนี้มีแต่จะเติบโตพิเศษสุดๆสำหรับใครที่ติดบูโรยังกู้ไม่ผ่านไม่ต้องงอแบงค์ที่นี่ผ่อนตรงกับโครงการได้ด้วยค่ะ
ให้ อีก ทั้ง อ พี เพราะ
ไม่เช็คเครดิตรับทุกอาชีพผ่อนตรงโครงการแบบไม่มีดอกเบี้ยสุดพิเศษแบบนี้รีบทักทีมงานเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะคะ
ดิว
เหลือเพียงไม่กี่หลังแล้วการบ้านงามเจริญ
โครง
ยี่สิบสาม ทำเลดีขับรถแค่ สี่ นาทีถึงชายหาดพลาทางเพียง
เดิน
สิบ นาทีถึงสนามบินอู่ตะเภาสิบห้าถึงยี่สิบ
และ
นาทีถึงนิคมมาบตาพุดและแหลมฉบังเข้าพัทยาก็ขับรถแค่
อยาก
สี่สิบ นาทีเท่านั้น เหมาะทั้งอยู่อาศัยเองและลงทุนปล่อยเช่า ภายในโครงการร่มรื่น มีสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่น เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด จังหวะนี้คือโอกาสทองของคนที่กล้าตัดสินใจ เพราะราคาบ้านยังจับต้องได้ ถ้ารอให้สนามบินเปิดให้บริการก่อนทุกอย่างจะแพงขึ้นแน่ๆอยากซื้อตอนนั้นจะไม่ได้เห็นราคาแบบนี้แน่นอนหมู่บ้านงามเจริญ
อยาก หมู่
ยี่สิบสาม บ้านสำหรับทุกคนที่กล้าฝันทักแชทเพื่อรับโปรพิเศษได้เลยนะคะ
รีบ